อ่ะอย่าแย่งกันนะคนละหน่วยเนี่ย พิงเอ้ย พิง ห่าน กราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกุสุคนเนาะ มาในมื้อนี้ ในมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยจะทอดกับสิเฮ็ดกับข้าวก่อน ให้ลูกก่อนออกไปข้างนอกเนาะ สบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกคือเก่าเนาะ ก่อนออกไปข้างนอกพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าต้องเฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลูกชายเนาะ มื้อนี้สิเป็นผัดบวบใส่กับไข่พ่อแม่พี่น้อง บวบทางปลาจอยเอาให้เนาะ ทองก็ลืมซื้อน้ำมันอีกแล้ว โอเค ก่อนจะออกไปข้างนอกเราก็ต้องเฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลูกเป็นที่เรียบร้อยก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่า นอกจากที่เพิ่นก็เลิกโรงเรียนมากินเนาะ ก็มี ลูกชายพ่อแม่พี่น้องเลยคนเดียว อยู่กับแม่เนาะ แต่ต้องก็ต้องเฮ็ดกับข้าวไว้เพิ่นก่อนก่อนที่ไปทางใดล่ะ วันนี้จะท้องสิเฮ็ดเมนู ผัดบวบใส่กับไข่แหละพ่อแม่พี่น้อง เป็นน้องสาธิตเพิ่นมักกินเนาะบวบ อากาศก็ฮ้อน วันนี้สะท้องก็จะออกไปข้างนอกกับสาวใบเฟิร์นพ่อแม่พี่น้องเห็นเพิ่นโทรมาว่า ให้พาเพิ่นไปธุระเนาะ สะท้องก็เลย เฮ็ดกับข้าวให้ลูกชายก่อน อันนี้ไข่พ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าคนอื่นพัดแนวใดเนาะแต่ว่าสะท้องสิพัดแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง สะท้องกับบ่ได้พัดแต่เหิง ว่าง่ายกับบ่เคยพัดเลย บ่เคยพัดแบบนี้เนาะก็คือว่า ท้องเพิ่งสิพัดครั้งแรก เคยเห็นแต่ในคนพัดเนาะ แต่ท้องสิแบบว่า บ่เคยพัดเลย เสียงเพลงกับแซวอยู่ตรงนี้พี่น้องเลย น้ำมันหน่อย ค่ะ ไข่สุกแล้วเนาะ ทองก็จะเอาบวบลงเลยไป บ่ได้เกี่ยวเข่าบ่เนาะ ว่าพากันฟังเพลงเซลล์อยู่ ใส่เครื่องปรุงได้แบบ แต่ท้องกับบู้หรอกว่าพัดได้ใดแต่ว่า ความคิดก็คือว่าแนวใดมันแซ่บก็เอาลงไปเลย แต่ท้องก็เห็ดบ่ได้เป็น แต่คิดว่ามันสิแซ่บมันสินัวก็เอาลงแค่นั้นแหละ ไม่ได้แบบ เป็นอหยังแบบพิเศษเลย ถ้ามีต้นหอมค่ะแต่ท้องก็อาจจะหั่นต้นหอมใส่น้ำเนาะแต่ว่าต้นหอมบ่มี แต่ท้องก็เลยบ่ใส่ ฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง แต่ท้องสิมักกินข้าวเจ้ามากกว่าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าข้าวเหนียวเพิ่น หนึ่งอยู่แต่ว่ามัน มันบ่เบิดเนาะ อยากเฮ็ดแบบเมนูกินกับข้าวเจ้ามากกว่ามันมัน มันง่าย อ่อนเลย เฮ็ดกับข้าวให้ลูกแล้วก็สิออกไปข้างนอกเลยเนาะ เลยแบบ เพราะว่าสะท้องเฮ็ดบ่ได้ยากนะพ่อแม่พี่น้องแค่แบบ ผัดบวบกับไข่ซื่อ ก็เลยแบบแต่งตัวเลย ผัดมันสุกนะยันเมา ถ้าว่าสะท้องผู้เดียวก็ต้องเฮ็ดกับข้าวก็ได้ เอาไปกินข้างนอกก็ได้เนาะ แต่อันนี้ต้องเฮ็ดเฮ็ดไว้ให้ลูกชาย ปิ้งเลย ปิ้งให้บวบมันสุกเลย เดี๋ยวลูกกินเมาเขาแล้วแล้ว แต่ทอดกับบุเคยพัดใส่บวบมีจ้าเพื่อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่พัดใส่แต่บวบเลี่ยมเนาะแต่พอพัดใส่บวบนี่บวบเอาบวบตัวนี้แซ่บกว่าได้พ่อแม่พี่น้องแซ่บกว่าบวบเลี่ยมอีก มันหอมมันหวานเนาะ ส่วนมากเราท่องเห็นนั้น ที่ประเทศกับมีแต่พัดใส่บวบเลี่ยมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ประพัดใส่บวบนี่ปันใด ไหนกระทะ ก็คือสิสุกแล้วล่ะ เฮ็ดง่ายๆวันนี้เนาะ ผัดบวบใส่ไข่ ของที่มีในตู้เย็นพ่อแม่พี่น้อง กินแต่หมูก็เบื่อแล้ว กระทะนี่สิตักง่ายนะ ก็ต้องกระเฮ็ดไว้มันกินก็กินเนาะ โอเค แล้วเป็นที่เรียบร้อย ผัดบวบใส่ไข่ของสะท้องพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> อ่ะอย่าแย่งกันนะคนละหน่วยเนี่ย พิงเอ้ย พิง ห่าน <laughs> สี่จุก <laughs> สี่สี่จุกได้มานี่นะแม่นสามจุกได้
เกินสาม
แต่เก้านะเอาไว้เอาไว้ในงอนนะค่ะว่าเอาไว้อย่างดีว่ะโอ้ หนึ่งสองสามกันหนึ่งสองสามกัน หนึ่งสองสาม สี่สี่หกบ่จ้ะหนึ่งสองสามสี่หกพนนะ
บ้านได้นับไปสินะ
<laughs> บ้านบ้านกระตูบน้อยนี่แหละเอ้าเอ้าลูกอีตายอย่างนี้โอ้เอ้า
ก็ไม่อ้วนถ่ายคลิปอยู่เลย
แต่แต่ละคนอ้าวปิ้ว
ไม่อ้วนถ่ายคลิปอยู่
<laughs> อย่า ไปใช้นะ ไปจีทายเนาะของอีหลาของอีหลาแม่แม่ก็ยันเขาเห็นกัน
มาแห้งไงลูกแห้ง
โอ้ยบางแนวไหนยังไม่ได้ไงกันสิตีกันแหละสองคนนี่นะ อันนี้ยังแกล้งกันนี่คุณนะเอาเด้อ แล้วฝากกันยังยังเหลื่อมหัวเจ้าอยู่นี่นะ
ยังดีว่าเราถือยามานำ
ค่อยค่อยค่อยได้เงินดังเปี้ยรถค่อยนึกว่า มันทับอย่างว่าทับถุงยางบ่หรืออย่าง
อะไรถ้ามันว่าไอ้โผล่ลงมาเด้อันวายถือกับอันวายเนี่ยหมักบุ้งอันว่าที่ว่าไปบ้างสูบอ่ะ
ไอ เอาแบบว่าอัน อ๋อ ก็ยังว่าคือแตกต่อย
นั่นน่ะพอดีทับนั่นน่ะ
ว่าอีหล่าคือบ่เอาน้องจ้ะลูก ฮะ
น้ำกันแล้วอ่ะ
อีหล่าน้ำกันวะ
น้ำกัน
ส่งหนะจะแม่นคือเนาะ
พนักไอ้ดีมากเลยพนัก
ไปไปไป
ดีมาเลยพนัก
เจ้าอย่าเขาลงแลนเด้อข่อยเบิ่งขี้ตมเลย
อืม
เบิ่งแน่ อย่าลูกมือมือพาดต้องหาลูกมือพาดต้องหันหัวจิ้มต้องหันนะฮะ น้องวิว
โอ้ยอย่าล้มเด้ค่ะ
อ้า เป็นห้องใจไอ้ดิ ไอ้ดิ ห้องหูจนสิแตกก็บ่แวะเนาะไอ้ดินี่
ทักทาย
ฮันไอ้ดิเมื่อแล้ว ไอ้ดิเมื่อแล้ว น้องวิวบ่มีเงินเดือนให้ไอ้ดิ ไอ้ดิละเมื่อปะแล้ว เห็นว่าเจ้า
แต่ว่าได้บ่านี่เมื่อนานมาพิงป่ะ
ฮะ เออ โอ้เดี๋ยวเราก็ไปคือกันแล้วเขาละชุก บ่แม่นว่าเราบ่มีเงินได้ได้เขาละชุกแล้วก็ไปคือกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแต่มาเบียกตอนแรกค่อยจะมารับเจ้า
เคยเคยชีวิตว่าไอ้วิวหัวเสียบลงหันได้ลูกอุ้ยกับแม่ยันลูกตกยันอีหล่าคำแพงแม่หัวแตกได้ลูกแม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่เว้าดังแม่ขอโทษ
บ่เฮ็ดแบบนั้นลูกหล่ะบ่เฮ็ดแบบนั้น
แม่ยันอีหล่าเจ็บได้ชะลูก
เอาลงลงลงหาลง ไผกับพ่อแล้วติชู
อู้ แม่ก็ยันอีหล่าแขวลน ยันอีหล่าบ่มีแขวพาไปถอนได้
เออเออเอาเข้าไปตาเลยแม่นี่เวลาจับเลยเพิ่นอยากมาคุมมือืเขาเลย
อ่าน อ ม
ของมาเซเว่นเนาะ
ยังนี่
เออ ดีอยู่เคี้ยวเขาได้
ยังนี่
ป้าป้า
ฮะ
จ้า นี่แหละ
จ่ายยัง
นี่อะไรวะ
จ่ายยังนะ
ตัวเฉยเลย
บักแดงแดงแน่นี่ไร
ใจได้นะ
บัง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 นิ่งหน่อยพวกคน
อย่าเฮ็ดน้ำลายอย่าเฮ็ดอายแน่อายแน่อายแน่
ไอ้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 อย่าเห็ดบังไปโชว์พุงลายนะ
นี่รถรถย้ายมาเลยอันหนึ่ง
ในรถไฟนะรถไฟวิววิว โดยอาจ๊ะเอ้ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่างนี่ช่างนี่ เอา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  เอาน้อยก็ไม่ได้ชมน้อยอันนี้เอา
พอๆกันนะ
เนาะอันน้อย จ้าจ้าลูกบ่แย่งบ่แย่งเอาน้อยน้อยผัวน้อยน้อยผัวน้อยน้อยไม่น้องค่ะน้อยน้อยเบิ่งเนี่ยนั่นก็ได้
อ่าแลกกันนะ
อ่า
อ่าได้กระดูกอาหารกัน
พิงพิงเอาตัวนี้ลูกพิงเอาตัวนี้พอดียกพอดีเนาะเอองามขนาด พอดีพอดีโอ้ยกูปวดหัวเด้
ปวดหัว
อุ้ย
มีน้ำ
แต่ละคนเมื่อยเด้โอ้ยถ้าให้คอยเอาสองคนก่อยสมอง
บ่ได้กินข้าว บ่ต้องบ่ต้องกินยาลดหุ่น
ก็ บ่ต้อง บ่เอาที่เข่าหอยข้อไปเลย แบบว่าไม่ต้องกินก๊อบนะแบบอยากกินก็จ้องกินเลยล่ะโอ้ยโน่
เออ อย่าอย่าน้องมาแล้วลูกล่ะอย่าเฮ็ดมาน้องมาใช่ลูก
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดไปซั่นบ่เฮ็ดซั่น
น้องนมไหมลูก
บ่เฮ็ดซั่น อันน้องอันนี้ก็ได้
ใช้ใช้สัญญากันมาสิบ่ดื้อบ่บ่ตีกันเอ้ยน้องเฮาสัญญากันเด้
บ่ตีน้องดิ สัญญาว่าสิบ่บ่ทิ่มกันแม่น อันนี้
ใจว่าสิบ่ทิ่มกัน
ไอ้ไอ้ลูกอีตานี่ก็ตั้งอะไรรอได้อันชมมันอยู่ในหัวโนนี่ห่านเจ้าก็บ่ได้ปฏิเพิ่น ไล่ตีหมู่บืนกระบือ
เอาครบครบเลย พอเลือดออกเลย
อ่าฮะฝุ่นฝุ่นฝุ่น
ไม่ให้
สามจุกข่อยนี่ก็หัวยองยองข่อย เสียงจะนั่นวันไหวจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเล่นกับลูกสาว
พิงกี้ พิงกี้
เฮ็ดกับเขาวอยู่ดีๆก็แล่นเคลดคลาดมาฮอดผีว่า
เอ ง กันหูเลยไปกันหูเลยนี่
เอาเอามาเดี๋ยวเอาแม่จะกัดหัวเอาเอา
ไปกันหูเลยนี่ ไปกันหูเลยนี่
เอากัดเลย
ชัว
เห็นได้ไรให้เรากัดเนาะ บีบผู้ดังผู้รัน ให้เรากัดเลยอีลาหัวยองได้เดี๋ยวมานี่ด้วยฮะอีลาอากัดบอกกัดบอกมือแม่นี่ กัดกัดได้กัดกัดงามมันเด้อกัดงามมันเด้อกัดจังสีกัดอ่ะกัดกัดกัดอ่ะกัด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 อ่ะกัดได้วะ กัดได้วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
พอได้เอาได้
โอ้ ลูกชาวบุญวันหน้านี่
โอ้ยโอ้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 ป้าบอกให้ช่วยมันนี่ลูก
เออ
ไม่ช่วยเลย เอาลงลงอันนี้นี่
เอาลง บอกงามเลย
อย่าไปเปิดไทยเพื่อนได้
อุ้ยบอกงามบอกงาม
ว้าวเลยกลับ
บ่ได้น้อยซื่อๆบ่นี่นะ
ลูกอายป้าลุงเนี่ยลูกอายป้าลุงแน่
เบิ่งลูกเจ้านี่
อายป้าลุงลูกพุงน่ะ
เกินไปแล้วนะน้ำผิงเธออะ โดยใจ โอ้ยเถ่าโอ้ย โอ้ย ตายแหละให้เอาสองคนนี่แบบ บ่ต้องบ่ต้องลดความอ้วนบ่ต้องลดเข้าลดน้ำ บ่แน่แน่ลูกเจ้าน่ะ ตีเขาข่อยแล้วเดี๋ยวนี้อันน่ะ เบิ่งเนี่ยโอ้ยข่อยเมื่อยเด้
ตายหรอเอาเนี่ยมันเรา
ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อยเด้เบิดเบิดแล้วบัดนี้เบิดลิ้นแล้วบัดนี้ ขึ้นมาต่อบัดนี้ โอ้ยตายแล้วโอ้ย
ถึงกี้
เห็นได้ปะเนี่ย ฮะพูดน่ะพูดน่ะอ้าวชะบุญลูกเจ้าบ้า หนักหนักกว่าเอ้ยอีก
อืมนักด้วย
บ่บิว เจ้าเด้สนุกเจ้าเด้ ไปแม่ไปเก็บหมอนนะเก็บหมอนนะ
เรื่อง
เบิ่งแน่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 
เอ้ยเห็นเลือดยา
เอาไปเอามานี่น้องพูดได้สิตีเอื้อยนี่นะเดี๋ยวเด้อแม่แม่เก็บหมอนก่อนเด้อ เอาไปเอามาน้องพูดได้สิตีเอื้อยนะ
อืม
อียังดำอียังดำ
เนี่ย อย่ากินนะลูกทิม
อียังดำนะทิมไหม
ลูกทิมลูกลูกทิม
ทิมทิมทิมมันเปื้อนอ่ะเยอะขี้เดียด
เอ๊ะเอ๊ะ ไปไม่ลูกเอาไปเอาไม่ไหม
โน่โน่ทิมทิมทิมลูกไปเอาไม้ไปเอาไม้ไปเอาไม้ อีหลาบกินอีหลาบกินลูก
พอในหาดนะบุมี
บกิน หาอียังบัดโอ้ย ยาแม่บอกจีตกนะ นั่งบิวตั้งบอกบุพางเบิ่งแน่ผ่าตีนเจ้านะคือดำว้ายเนาะ
หนอ
เบิ่งแน่
อ้าวน้องผิงที
น้อง น้องย่านน้องย่านเจ้านอนน้อง
น้องผิงทีอะ
บิวเละ
วิววิวเฮ็ดไปนั่นลูกล่ะ
<coughs> เจ้าบ่ย่านบ่ลูกแม่ย่านเจ้ามามามา
น้องบ่น้องยันจะตก
โอ้ยโอ้ อาใช่อุ้ย
เอาน้องยันจะตก
น้อง น้องน้องย่านเจ้าตกได้ลูกไม่ต้องให้ดอกหน้าตางามอยู่แล้ว หุ่นหุ่นหุ่นเอาตายไปดิเอาเอาชูกันชู <laughs> คนย่าน
ชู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 
เอาชูกันจ้ะ
ชูกันชูกัน
เอาชูกันชูกัน ว้าผู้ผู้เอ้ยย่านผู้น้องว้า ตายแล้วเออดิอีหลาย่านบ่ลูกอีหลาย่านบ่เอาคือย่านน้ำพิง ย่านให้นาง
ยันกู้
ฮะ
ยันกู้
ย่านย่านคูดบ่เบิ่งแน่ต้อยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เอาบ่อ่ะ
เฮ้
ชูกันบ่ อ่าฮะเบิ่งแน่วิววิวย่าน
ไป เอาเพลงเอาพัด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 
เนาะชู เออเออเออ อ่าแม่ใบพาเต้นแน่แม่ใบอ่ะอ่ะเอาเอาเออเออเอออ่ะเต้นเต้นเต้นให้น้ำผิงเบิ่งแน่เต้นให้น้ำผิงเบิ่งแน่น้ำผิงอยากเต้นน้ำเจ้านะ
อือบิวพ่อลูกอือบิวพ่อ เออเออเออ
เออเออเออไอ้ไอ้ผิงเต้นผิงเต้นเต้นนะโอ้โอ้ ว้าลูกเจ้านี่ว่าธรรมดาเด้อลูกว่าเตียงนี่พูดพูด
เอาพ่อพ่อพี่
ระวังเด้อเต้นผิดพลาดอะถือปากเจ้าของนะ
เอาลูกสมุนมาหน้าพ่อไหนสามหา
อ่ะลูกสมุนมาหน้าพ่อเนี่ยนะ อ่ะอ่ะอ่ะน้องวิวโจโจเร็ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอาชายตัวชายตัวชายตัวนะ พูดพูดพูดโอ้ยลื่นหมูดอกอันนี้ นางอันนี้เพิ่นน่ะนางยอง
เอาพ่อดู
เต้นจับดีเต้นจับดีชายตัวชายตัว ชายตัวดูมึงแน่เสียงเพลงนะ พิงเต้นเต้นเต้นอ่าแบบใดแบบใดเบิ่งแน่ต้องวิวชัวร์แหละน้องวิวไปแล
พ่อดูค่ะพ่อดูค่ะ
้ว อ่ะพันดูพันดูล่ะอู้เอ้า
เออ
เอ้าเอ้ยโอ้โอ้มันบ่แม่นพอดนะมันสิตีบ่นี่
โอ้ได้โอ้ว่าเฮาเฮาเห็นอย่างไร
เออ อุ้ย
อะไรยังเห็นคนเฮาอ่ะนะ
แม่นเออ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 มึงได้อันเพียงเพียงเอ้ยเต้นเอาเต้นจะดีเลยตกไหนใส่เอ้าอุ้ยอุ้ยใส่ <laughs> คือดวงเนี่ย <laughs> บ่งก็เล่นถึงน้ำห่อนป่ะบุญว่ะ <laughs> เห็นได้บ่งก็เล่นถึงน้ำห่อนนะลูก <laughs> บ่เคยว่าแม่ได้บ่งก็เล่นเขามาด้วงน้ำไหม้เห็นไหมอันตรงเรืองเห็นไหม <laughs> ป้าป้าไปดิกลับก่อนเด้อบ๊ายบายบีบีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเมื่อกันเด้อเมื่อกันเด้อเมื่อว่ากันเด้อ สบายดีเด้อเมื่อกันเด้อบ๊ายบา
จ้าอะไร
ยบ๊ายบายปะเมื่อบ่เมื่อเมื่อแม่บ่เมื่อบ่
มา
ขี่รถจักรเมื่อบ่
สบายดีสบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดีสบายดี หนานะ
ยิ้มบานก่อนยิ้มบานไปไป
นี่บาด โอ้ย
เอาแพงแม่ลูกแพงแม่ลูก
สะอ่อนเด้ อยากตักไว้อันในหม้ออุ้ย
ไม่อยากแพงแม่อ้วนเลยอยากแพงไง
เมื่อบ่ อยู่แพงไม่อ้วนนี่โอ้มามามาชอบมามามา มาเพลงมาเพลงมาเพลง
อืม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 
โอ้ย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 
แทงแม่แทงแม่มันแทงแม่มันแทงแม่บุญ
เออพุ่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย อีหล่าได้ฮะสิแพงไม่อ้วนบ่ อ้า
ยันดืนได้นั่นกะ
โอ้ยอีหล่าสิแพงไม่อ้วนได้อันนี้อ้า โอ้ยขัง
บ่แม่นแทงฉันจุ๊บเหรอวะ
โอ้โอ้ขึ้นมาช้า อ่ะจุ๊บครั้งนี้จุ๊บครั้งนี้
เอาอะไรมานะยั่วเด็ก
โอ้ ครั้งนี้ครั้งนี้เออเอา จุ๊บ โอ้ละผากไง โอ้ น้ำพิงน้ำพิง
ไม่กวาดนะ
แล้วแล้วนะ
เห็นกระแลมพูน
ใช่ รักป้ารักกันรักกันเมื่อป้าได้
เห็นกระแลมน้ำสาวเงินพูน
น้ำสาวเงินนี่เอากระแลมมาล่อ เอากระแลมมาล่อเด็กหน่อย ไปแล้ว
แล้ว
มันเป็นแบบนี้
เห็นยัง
เฮ็ดยังนะเฮ็ดยังนะ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ลาบ
เฮ็ดยังนะมันคือ
อันที่นั่งถามว่า
อีกแขกอยู่แท้นะ
ถามมาไม่กวาดมีก็มีอยู่อ่ะ
เพราะอุ้ย ตกได้ลูก ไปเลยเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
มาเด้อบ๊ายบายลูกเฮงเนาะ
ย